สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนครับ freestyle channel มา อัปเดตอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ความหัวยังไม่ทันหายความควายควายเข้ามาแทรกนะครับ พอดี keta ลงก็ผ่านยากกันจะตายอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้ เริ่มมี นี่แล้วนะครับ เหตุการณ์ ลงสามครั้ง เกินสามครั้งภายในหกเดือน แบนแล้วนะครับ ไม่ให้ลงอีกแล้วนะครับ เนี่ย ไล่ไปทำวีซ่าแล้วนะครับ ทีเนี้ยไอ้เคสเนี่ย ทาง น้องๆที่เขาลงให้ครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ เขาลงให้นี่เคสครั้งนี้คือลงครั้งที่สองเลยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วนะครับ พอกด confirm ไปก็ย้อนกลับไปที่แรกนะครับ หน้าแรกเลยนะครับ และก็ยังเป็นที่ถกเถียงนะครับ เราก็เลยเอามาเดตอัปเดตให้ฟังนะครับ นี่นะครับ นี่ ขอบคุณภาพแบบทางเพจนะครับ นี่ตั้งแต่วันที่สองมานะครับ ลงทะเบียนเกินสามครั้งแล้วลงอีกจะไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีพวกที่ยังบอกว่ามันยังลงได้อยู่ ก็มีนะครับ เนี่ยฮะ เขาก็ถามกันว่าควรเว้นกี่อาทิตย์ถึงลงได้ นี่บอกบ่ายนี้เพิ่งลงคนที่ลงเจ็ดรอบไปเองลงได้ปกติ นี่บางคนสิบรอบก็ลงได้ ต่อมาก็ยังมีคนเห็นไหมครับ ย้ำว่ายังลงไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ทดสอบแล้ว สามเคสลงไม่ได้ ใครว่าลงได้ก็ลงไปค่ะ แต่เคสที่เราเจอลงไม่ได้ค่ะ นี่นะครับเป็นเป็นที่ถกเถียงกันอีกแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ว่าตอนเนี้ยมันยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ บางคนลงได้บางคนลงไม่ได้นะครับ เนี่ยของผมก็ทาง น้องๆที่ผมให้ แอดไลน์ไปนะครับ จาก คลิปก่อนๆนะครับ แอดไลน์ไปหาเขาที่เขาลงรับลงให้ นะครับเขาก็บอกว่าลงไม่ได้นะพี่ตอนนี้ หลาย ทุกเคสเลยเขายังลงไม่ได้ สรุปว่าที่เจอกับประสบการณ์ทางทีมงานก็จะบอกว่าลงไม่ได้นะครับ ที่เกินหนึ่งเคสหนึ่งครั้งขึ้นไป จะลงไม่ได้นะครับ ยังไงผมวันนี้คลิปนี้ผมมาขอเตือนมาขอแนะนำ พี่น้องของเพื่อน ตามสไตล์ช่อง freestyle channel นะครับ ลงใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ให้คนที่มีความชำนาญลงให้และรูปภาพทั้งพาสปอร์ตรูปภาพถ่ายภาพ ให้มันชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ เป็นรูปเหมือนกับถ่ายเข้าวีซ่าก็ก็ดีนะครับ เอามาลงเลยนะฮะ ครับถ้าไม่ ถ้าไม่เก่งไม่ถนัดจริงๆ ก็อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ mst สี่สี่เก้าเก้า n นะครับ เดี๋ยวลงไว้ให้ข้างล่างนะครับ ให้เขาลองลงให้นะครับ เพราะมันมีโอกาสลงแค่ครั้งเดียวนะครับ ยังไงถ้าไม่เก่งไม่แม่นจริง ๆ ก็ ลองใช้บริการเขาดูแต่ผมก็ไม่ได้รับประกันนะครับว่าเขาจะเขาจะลงผ่าน เพียงแต่ว่าผมแนะนำคนที่ไม่เก่งเรื่องทั้งภาษาแล้วก็ ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เลยฝากไว้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่มาเตือนกัน เรื่องฝนฟ้าคะนองครับตอนนี้ครับ เดินทางก็ระวังกันด้วยนะครับ ทุกภาคทุก วันที่สิบสามวันที่สิบสี่ครับช่วงหยุดยาวนี่ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ มีข้อมูลดีๆ ผมจะเอามาลงให้ใหม่ๆ ใหม่ๆดีๆนะครับ กระชับให้ได้ใจความนะครับ จะได้ไม่ฟังกันฟังฟังไม่เบื่อนะครับ ทุกภาคนะครับภาคตะวันออกภาคกลางภาค ตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ นะครับ ทุกที่ตก ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ วันนี้เดินทางมาก็ ใครที่เดินมาจากทางมาจากกรุงเทพเข้าอีสานนะครับ เปิดแล้วนะครับเขาเปิดให้บริการนะครับ ช่วงนี้ครับ เขาเรียกว่าทางโทเวหมายเลขหกครับถนนหลวงหมายเลขหกจากบางปะอินมาที่โคราชเพื่อช่วยระบาย รถ เพราะว่าความหนาแน่นมันเยอะนะครับ เพราะช่วงหยุดยาวนี้ตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันอาทิตย์นะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนู่นนะครับ เขาก็เปิดให้บริการนะครับ เนี่ยยิงยาวเลยนะครับ ผมก็มา แนะนำให้เพื่อนๆไว้นะครับส่วนเรื่อง keta ย้ำแล้วนะครับ ว่าต้องแม่นต้องแน่นอนนะครับในการลงใครไม่ชำนาญก็ แนะนำไปแล้วนะครับยังไงฝากไว้แค่นี้ครับ freestyle channel ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม